วันนี้ผมจะพาทุกคนมาทานหมูกรอบที่ผมชอบมากที่สุดอีกหนึ่งร้าน หมูกรอบร้านนี้บอกเลยว่าโคตรกรอบได้เยอะและคุ้มค่ามากที่สุด มาแล้วต้องมาอีกเขาทำจานต่อจานบอกเลยว่าสุดยอดครับ สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับผมอั๋นเอเชียทุกคนครับ วันนี้ครับผมมาที่ร้านหมูกรอบที่โคตรเด็ดร้านหนึ่งเลยครับผมแนะนำในร้านนี้ที่สุดเลยนะฮะอร่อยนะก็วันนี้ครับเรามาอยู่ที่ร้านโคมแดงหมูกรอบนะฮะจากพ่อค้านะฮะที่เป็นนักดาบซามูไรผันตัวมาเป็นพ่อค้าหมูกรอบจะสุดยอดแค่ไหน แล้วก็สถานที่นะฮะติดกับประตู 2 ราชภัฏเชียงรายแล้วกันนะครับ ก็ติดรั้วเลยนะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปในร้านกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปสั่งเมนู เดี๋ยวค่อยไปดูในร้านกันว่ามีอะไรบ้างนะครับไปตามมาครับ ทุกคนครับวันนี้เรามาอยู่ที่ร้านโคมแดงหมูกรอบครับ ตัวร้านอยู่ติดกับประตู 2 ราชภัฏเชียงรายนะครับ แนวของร้านจะจัดเป็น feel ซามูไรหน่อยนะ และเจ้าของร้านเขาก็เป็นเจ้าของเพจดังซามูไรไทยแลนด์ด้วยนะครับ นี่วันนี้ซามูไรนะครับ มาหั่นหมูกรอบให้ดูเลยครับ บอกเลยว่าเขาเป็นเชฟที่ฝีมือเฉียบขาดมาก เดี๋ยวฟังเสียงหมูกรอบนะ ดูพี่เขาสับนะ เท่ากันทุกท่อนเลยนะทุกคนดูครับ สุดยอดอะโคตรเท่ เท่ากันทุกส่วนเลยอะ ตอนนี้ผมก็หิวแล้วครับ หมูกรอบน่ากินมากไข่เขาก็ใช้เยอะแล้วตอนนี้นะฮะเชฟก็จะเข้าครัวผัดเมนูหมูกรอบให้ผมกินแล้วนะครับสำหรับเมนูที่เชฟทำนะครับเขาจะผัดจานต่อจาน แต่ว่าถ้าสั่งมาพร้อมกันนะฮะเป็นเมนูเดียวกันหลายจานก็จะผัดให้หลายจานได้เลย เพราะว่ารสชาติของเขานิ่งแล้วนะครับ เพื่อนๆก็สำหรับหมูกรอบนะเราเห็นเขาปรุงแล้วโอ้โหโคตรหิวเลยน่าทานมากๆนะฮะเชฟบอกว่าหมูกรอบเนี่ยใช้วันละ 30 กิโลเลยนะทุกคนถือว่าเยอะมากๆนะ30 กิโลนะโอ้โหบอกเลยลูกค้าแน่นทั้งวันนะครับ แต่ก็ทำอาหารให้ลูกค้าได้รวดเร็วนี่ฮะทุกคนนี่คือหมูกรอบผัดพริกเกลือใส่กล่องนะทุกคนโอ้โหโคตรน่าทานสุดยอด โคตรน่าทานเลยนะทุกคนเป็นข้าวกล่องที่ผมมองแล้วโอ้โหโดนมากนะฮะนี่ฮะหมูกรอบเพิ่งขึ้นจากเตาโอ้โห เป็นไงล่ะ เห็นแล้วหิวเลยทุกคนฟูมากนะฮะหมูกรอบที่นี่ก็จะมีความกรอบนะฮะตรงหนังของเขานะ แล้วก็เนื้อด้านในจะฉ่ำมากนะ เมนูที่ร้านนะครับมีหลากหลายเมนูเนาะเริ่มต้นที่ 50 บาทมั้งก็ลองมาดูนะฮะหมูกรอบจานละ 50 นะเพื่อนๆได้โคตรเยอะนะ ผมคิดว่าจานละ100ด้วยซ้ำนะตอนแรกนะ ตกใจราคาเลยครับเหลือบไปเห็นป้ายนะครับโอ้โหนี่ฮะเชฟสับให้ดูอีกรอบดูครับทุกคนเป๊ะเลยมองจากด้านบนนะฮะโอ้โหฝีมือพี่แกนี่คือ โอ้10 เต็ม 10เหมือนเดิมนะโคตรเจ๋งนะฮะพี่กรณ์ของเราแล้วโอ้โห สับหมูกรอบได้แบบ ชำนาญมากนะครับสับทุกวันนะเนี่ยครับทุกคนดูครับโอ้โหบอกเลยว่า <laughs> คนน่ากินเนี่ยแค่ยืนมองผมก็หิวแล้วอ่ะทุกคนไม่ไหวแล้วตอนนี้ยังรอคิวก็เลยถ่ายเจ้าของร้านนะฮะเขาสับหมูกรอบให้เราดูอย่างสะใจมากๆนะฮะ โอ้โหบอกเลยว่าหมูกรอบเด็ดจริงๆนะฮะวันนี้ผมสั่งเป็นเมนูนะฮะกะเพราหมูกรอบนะครับในเพื่อนๆอันนี้ก็คือกะเพราหมูกรอบพิเศษนะฮะ2จานนะครับบอกเลยว่า เชฟของเราผัดได้แบบสะใจมากๆกลิ่นกะเพรานี่ฟุ้งโอ้โหแบบหอมมากนะฮะ สุดยอดนะทุกคนนี่ฮะควงใส่นะฮะ1ทัพพีจุกๆเน้นๆนะฮะ นี่เลยตอนนี้เราก็มาดูเมนูนี้บ้างนะฮะ คะน้าหมูกรอบนะฮะเขาจะรวนผักคะน้าก่อนแล้วค่อยผัดนะพร้อมกับหมูกรอบนะฮะด้วยไฟที่รุนแรงนะฮะก็จะได้ความหอมด้วยเนาะ บอกเลยว่าสุดยอดนะครับเพื่อนๆผมพูดสุดยอดไปกี่ครั้งไม่รู้แต่นี่เป็นจานของผมเองนะฮะดูฮะ60 บาทนะครับจานนี้โคตรอลังการเป็นพิเศษนะเพื่อนๆธรรมดาก็ได้เยอะละเดี๋ยวผมจะกินให้ดูนะครับว่าสุดยอดแค่ไหนนะครับดูครับจานบัลเลอร์60 บาททุกคนจานนี้โอ้โห เยอะมาก นี่ฮะเน้นๆ
我回去千万别说。我那没钱还不放进去吗？我更是你爱我。我想上这个就是我爱你。
รสชาติเข้มข้นมากๆเลยครับทุกคนเข้าเนื้อหมูกรอบมากๆเลยสำหรับเมนูผัดกะเพราจานนี้60 บาทพิเศษนะครับธรรมดา50 บาทนะครับก็อีกเมนูหนึ่งนะฮะที่ผมสั่งมานี่เลยครับเป็นเมนูหมูกรอบไข่ข้น50 บาทนะทุกคนจานนี้ดูครับได้โคตรเยอะนะฮะไม่รู้เจ้าของร้านเขาจะได้กำไรหรือเปล่าแต่ลูกค้าได้กำไรแน่นอนนะครับคือกินได้จานเบลเลอร์เทอร์แบบนี้นะบอกเลยว่ากินกับซอสพริกที่เขาให้มาครับโหโคตรเข้ากันนะครับดูครับเดี๋ยวให้ แอดมินของเราทานนะครับไอ้พี่มัดนะครับบอกเลยว่าสุดยอดนะฮะอร่อยมากๆนะฮะร้านโคมแดง ประตู2นะอยู่ตรงราชภัฏเชียงรายครับหรือกดไปที่แฟนเพจของเขาได้อัน ATC พากินพาเที่ยวพาชม